เชิญทักทายกับแฟนๆได้เลยครับคุณมิกซ์คุณเอิร์ธ
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเอิร์ธนะครับ
นี่เนี่ย สวัสดีครับผมมิกนะครับ
วันนี้แฟนๆมากันเยอะมากนะฮะอยู่ทุกชั้นนะทุกชั้น2ชั้น3ก็อยู่มารอคุณตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะฮะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับได้มาเจอพวกเขาในงานวันนี้ครับ
ดีใจมาก เพราะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของ การมากับเอิร์ทมิกซ์แล้วก็มากับแบรนด์ดังเลยทีเดียว
ใช่ครับ
แบรนด์ดิมมี่
ดรีมี่
ใช่ครับ
สุดยอดนะครับคุณมิกซ์ฮะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ไม่เหมือนตามที่ซ้อมนะเหมือนไหม
ใช่ครับ
คล้ายๆดีกว่า
คล้าย ตอนแรก
คล้ายๆ
น้ำเจอจะน้อยกว่านี้ใช่ไหม
แต่ว่าดรีมี่ของเราก็
เอาอยู่
เอาอยู่ทุกยิง
อยู่ใช่
เอาอยู่จริงๆเลยเอาอยู่จริงๆนะครับ
เราบอกว่าสุดยอดจริงๆฮะทั้งคู่ก็ไม่ว่าจะซีรีส์กี่เรื่องฮะความฮอตก็ไม่แผ่วแน่นอนใช่ไหมครับ ยังรักเหมือนเดิมนะ ถึงจะแยกกันไปมีผลงานเดี่ยวของแต่ละคนกลับมารวมตัวกันก็ยังฮอตเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แน่นอนจะฮอตกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับขออนุญาตถามถึงทั้งสองท่านนะฮะว่าจริงๆแล้วเจอกันตั้งแต่เมื่อไหร่เจอกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ตั้งแต่
กี่ปีแล้วฮะ
เล่าคนเล่า
เกือบ10 ปีแล้ว
กี่ปีเลยเหรอ
ใช่ไหม
10 ปีกัน
ใช่ครับตั้งแต่ผมอยู่มหาลัย
ครับ
ปี2แล้วก็มิกอยู่
อยู่ม.4 ฮะ
อ๋อสี่
ใช่
โอ้
ใช่
ใช่ครับ
เจอกันที่งานอะไรครับเป็นงานอะไรตอนนั้น
เป็นโฆษณา
ถ่ายโฆษณาไป casting หรือว่าถ่าย
ใช่ครับผม ถ่าย
ถ่าย
ครับผม
นี่แหละฮะทำความพอได้รู้จักกันบ้างหลังจากนั้นในการถ่ายโฆษณาได้ไปทำอะไรหรือไปเที่ยวอะไรกันถึงได้สนิทสนมถึงทุกวันนี้บ้างฮะ
โอ้จริงๆแล้วเราสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็มีไปเที่ยวไปดูหนังไปแบบ hang out กันปกติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ต้องบอกก่อนว่ามิกเขาเป็นคนต่างจังหวัดที่เพิ่งเข้ามาแล้วผมอ่ะเป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันแต่ก็เข้ามาได้สักพักแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
ที่เข้ามากรุงเทพแล้วมิกเขาก็จะแบบมันจะไปเที่ยวที่ไหนดี
ครับ
ก็เลยแบบอาสาพาไปเที่ยว
คอยแนะนำพาไปเที่ยวเองเลย
ใช่ใช่
ไปดูหนังกันทานข้าวกันอย่างนี้
ครับผมเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อย
จนได้มาร่วมงานกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ไปพอจากเพื่อนสนิทแล้วมาร่วมงานกันมันแปลกไหมมันมีเขินไหมเวลาต้องเข้าซีรีส์ด้วยกัน
เขินไหมเขินไหม
มีไหม
นิดนึงฮะนิดนึงนิดหน่อย
นิดหน่อยเรื่องอะไรเรื่องแรกครับ
อันนี้ทานพันดาวครับ
มีตอนเดียวนะฮะ
ครับแต่ว่าตอนนั้นคนที่ชวนผมไป cast ก็คือพี่เอิร์ธ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
เออไป cast ก่อน
ไปออดิชั่นก่อนแล้วเนี่ยพอได้มาแล้วเขาก็หาอีกตัวหนึ่งที่เล่นเป็น อะไรนะ
อีกคนนึงไม่ใช่อีกตัวหนึ่ง
อะ
อีกคนนึง
เออ
พูดอีกคนหนึ่ง
ตัวละคร
ตัวละครหนึ่ง
ตัวเลย
เออ
ที่เล่นเป็นครูสีเทียน
โอเค
ครับ
ใช่แล้วก็หานานมาก 4-5 คนก็ยังไม่ได้พอผู้กำกับบอกว่ารู้จักคนนี้ไหม
อ่าฮะ
เราเฮ้ยรู้จักน้องผมเองเขาเลยเรียกมาสิ
อ๋อ รู้จักอยู่พอดีเลย
ใช่ครับผมตอนแรกผมมาทักไปหามิกก่อนแล้วว่าเมื่อคืนสมมติ
ตอนกลางคืน
ตอนคืนว่ามิกมาไหมเพราะว่าเขาต้องการอยู่พอดีอะไรเงี้ยแล้วพี่ออฟที่เป็นผู้กำกับนิทานพันดาวเขาบอกว่า วันต่อมาเขาบอกว่าเอ้ยรู้จักคนนี้ไหม
ครับเราพอดีเลย
ซึ่งพอดีเลย
ใช่เลยจริงๆคิดว่าเขาเหมาะกับบทตรงนั้นไหมฮะ
ใช่ครับ มิกว่าไง
ต้องถามแฟนๆดีกว่า
เหมาะไหม เหมาะมากไหมและนี่ดีไหมดีสุดๆแต่ไม่มีเขินใช่ไหมเวลาเข้าซีนหรือเข้าฉากกันมันด้วยการที่เราสนิทกันมาก
ขอบคุณมากครับ ของผมรู้สึกว่ามันเป็นความยากของการแสดงมากกว่าเพราะตอนนั้นผมไม่เคยเล่นซีรีส์มาก่อนเลยไม่ แค่แบบเราทำงานในวงการบันเทิงน้อยมากเลยส่วนใหญ่ก็เป็นโฆษณาซะมากกว่า
อ่า ครับผม
นั่นก็เหมือนเป็นการ เหมือนเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพี่เอิร์ธเขาก็เป็นคนที่ช่วยผมเยอะมากเลยด้วยความที่เขาผ่านงานมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
ฮะ
สอนอะไรน้องมีบ้าง
ก็สอนจริงๆแล้วมิกเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วครับแค่สอนนิดหน่อยเขาก็ทำได้อย่างดี
อ่าฮะ
ใช่แค่บอกว่าเอ้ยต้องรู้สึกนี้นะแบบต้องรู้สึกจริงๆถึงจะเล่นออกมาได้อะไรเงี้ยแล้วก็แววตาในคำพูดอะไรเงี้ยครับเขาก็เล่นออกมาได้ดีเลยแค่บอกนิดเดียวเอง
ครับเป็นทริคการแสดงอีกเนาะ
ก็เก่งพรสวรรค์ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเกี่ยวกับการทำตัวในกองถ่ายหรือว่าอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นเรามีการแนะนำอะไรบ้างไหม
โอ้เขาอยู่ได้ของเขาอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
ใช่เขาน่ารักกับทุกคนใช่ครับ
น่ารักสุดๆนะครับ
นี่แน่
ก็เลยทำให้ทั้งคู่มีผลงานต่อเนื่องหลายเรื่องจนถึงตอนนี้เล่นซีรีส์ด้วยกันมากี่เรื่องแล้วครับ
กี่เรื่องครับบิ๊ก
สามเรื่องครับผม
สามเรื่องแล้วก็จะมีเรื่องแรกนิทานพันดาวนะฮะต่อด้วย
ก็ ครับ พินัยกรรม
นี่
กามเทพและเรื่องสุดท้ายก็เรื่องพระจันทร์มันไก่ครับ Moonlight Chicken
ใช่ครับ
อะไรนะ
ไม่สุดท้ายอ้าว
ตายแล้ว
มีหลุดออกมาเหรอจะเป็นเรื่องสุดท้ายทำไมนะฮะ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ขอบคุณมาก น่าจะไม่สุดท้ายหรอกไม่สุดท้ายแต่อยากถามถึง character ในสองเรื่องนี้นะฮะเริ่มจากพินัยกรรมกามเทพครับเป็นยังไงบ้างครับแต่ละท่าน
ครับ
ในเรื่องพินัยกรรมกามเทพผมรับบทเป็นกรครับซึ่ง อาชีพของเขาก็คือเป็นเชฟทำอาหารทำขนมหวานทำอาหารคาวอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องมิกคือเขาเป็นคนชอบกินมากชื่อวินแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเกรี้ยวกราด
ครับ
แล้วเราเป็นเพื่อนสนิทกับเขามาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเรามาเข้ามาอยู่บ้านเขาตั้งแต่ตอนเด็กๆเหมือนกัน ก็ จากความสนิทกันก็กลายเป็นความรักขึ้นมา
อื
แล้วมีบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะมี conflict นิดนึงให้มิกเล่าก่อนดีกว่า
ยังไงครับยังไงครับ อะไรยากๆอยู่แนวนี้หมดอ่ะ
ใช่
ก็ conflict ที่ว่าก็คือผมเนี่ยสลับร่างกับน้องสาวผมอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้องเหมือนเราต้องไปหาว่าวิธีไหนที่เราจะกลับเข้าร่างเดิม
ครับผม
แล้วด้วยเรากับเขาเนี่ยมีปัญหากันอยู่แล้วเป็นเรื่องของทางครอบครัวอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบเขาแต่เขาเป็นคนเดียวที่จะพาเราให้กลับร่างเดิมได้
แล้ว
อืม
แนวแฟนตาซีนิดนึง
character เป็นไงบ้างมิก
character ของผมก็จะเป็นคนที่มีความเกรี้ยวกราดสูง
character
เอาหน่อย
ใช่ใช่ใช่ เป็นคนปากไวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนหยอกเรามาก
ยอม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 ใช่
และในเรื่องใครใครจีบใคร มีไหม หรือว่ามันคือก็สนิทกันโดยตามเรื่องเอง
มันเป็นความสัมพันธ์ที่ขยับขยายขึ้นมาเรื่อยๆใช่
เรื่อยๆมา สุดยอดครับและอีกเรื่องหนึ่งฮะ
ครับ พิทักษ์พันดาว
พระจันทร์มันไก่
พระจันทร์มันไก่
พระเจ้ามันไก่โอเค
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ one night stand ที่พัฒนาไปสู่ความรัก
ว้าวว้าว
ต่อแล้วต่อแล้วต่อ
มันเริ่มจาก one night stand อย่างนี้เหรอ
มันเริ่มจากว่าผมเนี่ยไปปาร์ตี้มาแล้วผมก็ไปกินข้าวมันไก่ร้านเขา
ครับผม
เขาเป็นพ่อค้าขายข้าวมันไก่
อ่าฮะ
แล้วด้วยความเมาแล้วมันเหมือนแบบ love at first sight คือมองตาแล้วมันปิ๊งแล้วคนนี้มันใช่
ครับ
เราก็เลยไป one night stand กัน
นี่ และพอไม่เมาแล้วก็ยังรัก
มันติดใจ
ติดใจ ติดใจเลยเหรอ
ไม่
ติดใจอะไรติดใจข้าวมันไก่
ผม เรารู้สึกว่าเรา spark กับเขาอะไรเงี้ยเราก็เลย พยายามที่จะสานต่อความสัมพันธ์นั้นแต่ว่า conflict คือผมมีแฟนอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
character เป็นไงบ้างครับ character มี
พิธีกรเหรอ
อยากรู้
character เป็นคนยังไงก็จริงๆแล้วเหมือนมีความเป็นผมสูงมาก
เหรอ
ใช่ครับ เหมือน
one night stand อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ แม่คือหมายความผมหมายความว่ามี เหงื่อตกเลย มีความเป็นตัวของตัวเองหมายความว่าเราเป็นคนที่รักอิสระแล้วเราก็เป็นคนที่ มีความเป็นตัวเองสูงมากอะไรเงี้ยแล้วตัวละครนี้ก็จะคล้ายๆผม
อ่าฮะ เหรอ
เราก็ใส่ตัวเองลงไปในนั้นเยอะมาก
ครับทำให้เล่นง่ายขึ้นไหมครับกับบทตรงนี้
ใช่ มันทำให้
หรือว่ามันยากขึ้น
ผมว่ามันง่ายขึ้นแต่ว่ามันทำให้เราดีแล้วก็รู้สึกแย่กับความรู้สึกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ดีมาก ตัวเอิร์ธในเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างครับคนนี้มาแบบเมาๆเลยเรามาแบบ
นิ่งๆครับ
นิ่งๆครับ
นิ่งๆแต่เชือดนะ
อย่างนั้นเลย
เออใช่
เรื่องไก่นะ
เพราะว่าตัวละครของลุงจิมเนี่ยชื่อลุงจิมในเรื่องใช่ไหมครับจะเป็นคนขายข้าวมันไก่ที่ตลาดแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่มีอายุเยอะพอสมควรเกือบจะ40แล้วเลย
เขาเหรอ
ใช่ครับหน้าได้ไหมครับ
หน้าไม่ได้อ่ะเอาแต่ว่าน่าจะมี makeup ช่วยใช่ไหมครับ
inner ด้วย inner
inner
ไม่ได้แต่งหน้าด้วยพี่แมทธิวไม่ได้ที่เขา
อ๋อไม่แต่งหน้าด้วย
ไม่ได้แต่ง
จะได้ความ real
โอเค
ใช่ครับ character ของเขาก็คือเป็นคนที่ค่อน ข้างที่จะสุขุมแล้วก็เป็นคนที่ มีเหตุผลมีที่มาที่ไปแต่มีคอนฟ lict ของตัวเองคือไม่กล้าบอกความรู้สึกของตัวเองให้ใครได้ยินเพราะว่ารู้ว่าถ้าเราบอกความรู้สึกของตัวเองเนี่ยคนอื่นก็จะเดือดร้อน ใช่ประมาณนี้ครับ
น่าดูมากนะฮะพอดูทั้งคู่ก็อินกับ character ของตัวเองมากเลยนะครับจริงๆแล้วก่อนที่จะมาเล่นหนังหรือว่าเล่นซีรีส์มาด้วยกันแบบนี้นะฮะได้ข่าวว่าทั้งคู่ก็สนิทกันสุดๆจนอยู่บ้านเดียวกันเลยเหรอ อยู่บ้านอันนี้เรื่องจริงไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ
บ้านด้วยกันเลยเหรอ
ก็ตอนที่มี โควิดแรกๆมันต้องกักตัวด้วยกันอะไรเงี้ยก็ไหนๆก็มาอยู่แบบทำงานด้วยกันแล้วก็ไปชวนน้องมาอยู่อะไรเงี้ยใช่อยู่ด้วยกันก็ หายค่าข้าวกันทิว จริงๆ
หาข้าวเข้าบ้าน
ใช่ครับ
คุณเป็นคนชวนเข้าบ้านเหรอฮะ
ชวนครับเมื่อกี้ผมถามนี้ก่อนว่าอยากมาไหมเราอยู่คนเดียวเราเหงาไงอยู่กับแมวอะไรเงี้ยว่าเออชวนน้องก็ได้
ครับ
ก็เริ่มจากคนเหงา
เอาเหงาเหงา
เหงาโอเคเริ่มจากเขาเริ่มจากเขา
พอขอมาปั๊บถามมาปั๊บนี่มิกว่ายังไงฮะไปเลยไหมหรือว่าคิดก่อนคิดดูก่อน
คิดนิดนึง
คิดนิดนึง
ใช่มีจังหวะอยู่แต่ก็ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าสุดท้ายเราก็มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยช่วงแบบเบื่อ
ใช่
ก็ช่วงโควิดนะก็
ครับผม
กักตัวด้วยกัน
คือช่วยดูแลกันไป
ช่วงนั้นทำอะไรบ้างครับในบ้าน
ทำอะไรครับ
ใครทำงานบ้างมากกว่ากัน
ผม
คนนี้เลยลักษณะนี้เหรอ
ใช่ ผมชอบทำความสะอาดบ้าน
ครับ
อะไรอ่ะ
ยิ้มให้
<laughs> ดูคุณไม่เชื่อนะ
ยิ้มให้
โอเค
จริงไหมครับคุณมิก
จริง
ตอนนี้เป็นคนเดินเข้าบ้านทำความสะอาดจริง
จริงจริงจริงเขาเป็นคนเนียบๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเราเพิ่งซื้อบ้านใหม่ตอนนั้น
อ๋อ
ใช่ครับเราก็รู้สึกว่าเราออกแบบเองซื้อเองแล้วก็ทุกๆอย่าง interior เราเป็นคนคิดเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็รักบ้านหลังนี้มากเพราะทุกอย่างต้องเป๊ะของต้องวางไว้เป็นที่เป็นทางอะไรเงี้ยในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราวางตรงนี้จากการวางตรงนี้ก็คือวางตรงนี้แล้ว
ครับ
อืม
ก็ห้ามมีฝุ่นเด็ดขาด
ครับ
ใช่
แรกแรกใช่
แล้วพอมิกเข้ามาบ้านเป็นยังไงครับ
มันมีจังหวะครั้งหนึ่งที่ผมอะซื้อน้ำมาใช่ปะแล้วพอน้ำมันมีความเย็นแล้วเวลาเราวางแก้วไว้มันจะมีน้ำ
รีบเลย
มันจะเป็นรอยน้ำที่โต๊ะอย่างนี้
วงกลมเอาละ
เขาบอกว่าห้ามซื้อน้ำ เข้าบ้าน
ถ้ามันจะเป็นรอยอย่างนี้คุณก็ไม่ต้องกินน้ำเลยนะ
ห้ามซื้อ ไม่ใช่เหรอ
ซื้อได้ครับ
เอาซื้อได้โอเค
ผมมีแก้ว
ที่รองแก้ว
รองใช่ป่ะที่รองแก้วใช่อันนี้ทำอย่างนี้นะอันนี้คือที่รองแก้วนะแล้วก็เวลาเราซื้อน้ำมาเราใส่แก้วแล้วก็เราก็เอาที่รองแก้วเนี่ยไปรองเขารองแก้วเพื่อจะมีน้ำออก
โอเคครับ เออ อ๋อ
นี่
ใช่
นี่ไง
แล้วเวลา กินน้ำเสร็จมีแต่เขาเป็นคนที่ติดน้ำมากเขาจะเอาน้ำของตัวเองเนี่ยขึ้นไปห้องนอนแล้วเขาเคยทำหกในห้องนอน
จริง นี่
นี่ผมก็จะแบบ
มัน
มันไม่ได้
มันไม่ได้หกนะคือแบบว่าคุณเห็นปะ
ยืนเลย
มันมีน้ำอยู่เหมือนกันอายืนด้วย
แล้วคุณไม่มีน้ำเหรอหรือไงอ่ะคุณก็
เข้าใจ
มัน
ต้องมีทุกคนก็ต้องมีน้ำในห้องนอนเปล่า
โอเค
ซึ่งผมรู้สึกว่าอะไรที่เป็นน้ำอ่ะมันควรจะของกินอ่ะควรจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
คน
แล้วข้างบน คือเอาไว้นอนอย่างเดียว
ครับผม
ใช่ซึ่งเขาก็จะแบบ
นิดนึงนิดนึง
เรื่อยๆนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วฟังแบบนี้ยังไงฮะอยากจะบ้านไหมหรือว่าอยู่ต่อ
ให้มีช่วงนี้แบบไม่ไหวแล้วว่า ไม่ไหวแล้วว่า
กดเยอะทั้งบ้าน
เขาเป็นคนเนียบอยู่แล้วด้วยปกติเขาอะไรเงี้ยแล้ว เออ
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าถ้าผมไม่ดีขึ้นก็ไม่รู้จะมีใครจะอยู่ผมหรือเปล่า
อืม
จริง
นิสัยยังรักไหมยังรัก
เออ
รักแน่นอน
อารมณ์อร่วยได้
อารมณ์อร่วยอารมณ์อร่วย
รวยนิดๆหน่อยๆนะฮะสองคนรู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วนะครับตั้งแต่วันที่เจอกันวันแรกจนถึงทุกวันนี้มีอะไรเปลี่ยนในแต่ละคนไหมเอิร์ธก่อนเลยมีเปลี่ยนไหมหรือเหมือนเดิมเป๊ะ
คือมิกเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ มีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ความคิดโตอยู่แล้วเงี้ยซึ่งเขาทำงานเรื่อยๆทำให้เขาได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบ fulfill ก็คือการทำงานในวงการอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นการพัฒนาของพัฒนาการในการเป็นผู้ใหญ่ของเขามากกว่าเดิมก็คือการ ไล่ step ค่อยๆไม่รีบอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่มีความคิดที่จะแบบ มีขั้นตอนเสมอก็ก่อนเรา มองเขาผิดไปคือแบบ เด็กก็คือแบบงองแงขี้ซนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นใช่ครับที่เปลี่ยนแปลงครับจากตอนแรก
ครับ เออก็เด็กมาก เปลี่ยนไปในทางที่ดีเนาะ
ดีครับดีครับ
นะครับผมนี่ครับพี่ชายครับคุณเอิร์ธ
พูดดีๆนะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนแบบดีขึ้นยังไงบ้างครับผมหรือว่าไม่ดีขึ้นหรือยังไงเหมือนเดิม
ตอบดีมากและตอบจริงจังมากเลยเอาทำมาไม่ถูกเหมือนกัน ตอนแรกคิดมุกไปด้วยประเด็น
จะไม่กล้าแล้วว่าพูดดี
แต่ไม่เอาดีกว่า ถ้าถามว่าอะไรที่เปลี่ยนไปในตัวเขาผมว่า วัยวุฒิ คุณวุฒิ
นี่ ดูจากที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราอยู่แล้วตอนนี้ก็ยิ่งโตขึ้นไปยิ่งความรับผิดชอบ
ใช่ใช่ใช่ครับคือเขาด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและเขาเป็นคนที่โฟกัสงานตลอดเวลาเนี่ยผมว่ามันเลยทำให้ เขาไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าเขาในตอนนั้นกับเขาในตอนเนี้ยเหมือนแบบพาร์ทชันขึ้นมาเลยอะ ใช่
ขึ้นชั้นมาเลยนะฮะ
Good job bro
Good job เอาเสียงปรบมือให้ทั้งคู่นะครับน่ารักมากๆเลยนะฮะ
ครับ
เรื่องราวความสนิทสนมของทั้งคู่ยังไม่จบลงแค่นี้ครับเพราะว่านอกจากที่คุณพูดกันมาแล้วเราจะต้องมีบทพิสูจน์ว่าคุณรู้จักกันและรักกันแค่ไหนครับเคยอยู่บ้านด้วยกันแล้วเราจะมีเกมที่มีชื่อว่าไม่รู้ใจไม่รู้หน้านะครับซึ่งตรงนี้ครับเราจะมีแผ่นป้ายครับเป็นแผ่นป้ายที่มีชื่อกิจกรรมที่พวกคุณชอบทำในบ้านกันเราถามข้อมูลไปแล้วนะฮะที่พวกคุณชอบทำในบ้านกันจะให้หนึ่งคนเปิดครับดู
โอเคครับได้ครับ
ให้ทุกคนในนี้ดูนะฮะสมมติว่ามิกเปิดแล้วให้ทุกคนดูห้ามให้เอิร์ธดูและคุณไปเขียนที่หลังเขานะฮะด้วยนิ้วตัวเองแล้วดูซิว่าเขาจะทายถูกหรือเปล่า ลองดูไปฮะเข้าใจนะ
ได้ฮะ
ได้ครับ
ลองดูครับผมเลือกหนึ่งป้ายครับ คุณเอิร์ธครับแผ่นด้านหน้าครับห้ามดูนะห้ามดูนะดูนี้
อ๋อ นี่
โอเคได้แล้วเห็นกันหมดแล้วนะ ป้ายนี้นะครับสิ่งที่ชอบทำในบ้านครับผมจับมานะฮะ
โอเคฮะ เขียนเลยนะฮะ
ด้วย นิ้วตัวเองแล้วกันเสื้อหนาไปไหมจะถอดไหมหรือว่าใส่ไว้
ได้
ถอดแล้วรีบถอดเลยนะตอนนี้รีบถอดเลยนะ
ผมว่าไงครับถอดหรือใส่
ถอดหรือใส่ดีครับ ถอดได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถอดได้ไหม
ได้
ได้โอเค เอามาเลย นี่เลยชัดเจนชัดเจนผมจะได้ไม่มีข้ออ้างไงถ้าตอบไม่ถูก เอาละครับ
เอาแล้วนะ
เริ่มด้วยอักษรแรกแล้ว ดูแล้วไม่ง่ายนะ
อะไรฮะ
พอได้ไหมครับ
ว่างเปล่ามาก ขออีกรอบได้ไหมฮะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบ
ว่ามีตัวอักษรกี่ตัว จะได้ง่ายขึ้น
หนึ่งสอง
สี่ตัวสี่ตัว
ตัวอักษรสามพยัญชนะสองวรรณยุกต์หนึ่ง
โอเค ยิ่งยากเลย ลองดูครับ
โอเคอีกรอบหนึ่ง
ประมาณ
นี่คำแรกนะครับ
จะเป็นสองคำเป็นสองคำ คำแรกมีตัวอักษรตัวเดียว มีสระอยู่หนึ่งตัว
บ้าน
ไม่ค
คำหลังนะ
จริงเหรอ
คำหลังก็ใช่
ำแรก
คำแรกคืออะไรครับ
รักบ้าน
รักบ้าน
อะไรอ่ะ
ก็เกือบนะรักบ้านก็ต้องทำสิ่งนี้นะ
ทำความสะอาดบ้าน งานบ้าน
ทำการบ้าน
งานบ้าน
ไม่
อุตส่าห์ไปอักษรวรรณยุกต์ไปไม่ตรงเลย
ใกล้เคียงครับเราเฉลยดีกว่าครับ คำตอบก็คือ ถูบ้านนี่เกือบแล้วเกือบแล้วได้ตัวบ้านเก่งแล้วนะ
ขอประทานอภัยโทษด้วยครับผมไม่ตั้งใจ
ไม่ธรรมดาครับอ้าวสลับกันครับเราเชิญคุณเอิร์ธครับ
โอเค ครับ ครับ
คุณมิกอยู่ด้านหน้านะครับ จับไปครับหนึ่งป้าย โอ้โห ยาวด้วยอะ
ได้ครับ
ยาวด้วยอ่ะโชว์คนอื่นนะอย่างนี้เลยที่จำมาได้ นี้นะครับ
เอาล่ะเอาล่ะ
ครับ โอเค
โอเค
พร้อมแล้วครับ
ต้องให้มิกถอดเสื้อสูทไหมฮะ
ถอดไหมครับให้ถอดไหมครับ
จะถอดไหมครับ
สะดวกไหม
จะได้แฟร์ๆแฟร์
เกรงใจจะพูดออกไปจังเลยแต่ว่าเอาเป็นว่าถอดไม่ได้ดิโอเค
โอเค
ได้นะครับสบายสบาย
รอด
นะครับ
เชิญครับผม ยาวด้วยอ่ะ สองคำเหมือนเดิมครับสองคำเหมือนเดิม
ล้างห้องน้ำเหรอครับ
ใช่แล้วอีกพรุ่งนี้ไม่เสร็จเลย
ล้างจาน
อะไรที่เอิร์ธไม่ชอบ
ล้างจานนะ
ใช
เฮ้ย่
ใช่ใช่ใช่
เวอร์
เออรู้เพราะมีคำว่าล้างเดาคำว่าล้างออก
ยัง
อ่าใช่
แรกถูกแล้ว
เก่งมาก
คำที่สอง คำที่สองคืออะไร
ล้างจานฮะจาน
อ่า
ถูกไหม ถูกต้องนะครับผมขอเสียงปรบมือให้คนมิกซ์เฮ้ย ไม่รู้คนเดาหรือว่าคนเขียนเก่ง <laughs> เก่งทั้งคู่
เก่งเก่งเก่ง
อ่ะต่อไปพี่เอิร์ธใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
สุดยอดครับผมไม่ธรรมดาครับขออีกสองคำนะครับ เริ่มจากคุณมิกซ์จับอีกแล้วนะครับจับอีกหนึ่งคำครับ เอาให้คนเอ๋ยต่อคนเอ๋ยต่อแล้วกันคนเอ๋ยต่อแล้วกัน
อ๋อโอเคฮะ
ทายก่อน
โอเคครับ
อันนี้เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่คือสิ่งที่ทำในบ้านเหรอ เห็นไหมเห็นไหมทำยังไงครับยังไงนี่คือสิ่งที่ทำในบ้านใช่ไหมทุกคนเห็นแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะแต่ลองดูครับว่าจะทายถูกไหม
เริ่มเลยนะครับ
เริ่มได้เลยครับ สองคำเหมือนเดิมครับสองคำเหมือนเดิม
ขออีกรอบได้ไหมฮะ
โอเค
เหมือนมันมีจังหวะสะดุดเนาะเมื่อกี้เนาะ ทำเอง
ฮะ
ใช่ป่ะมีคำว่าทำเองป่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่
แปลพูดว่าอะไร
มีคำว่าเองและทำเองและคุณนี่เฮ้ย ไม่น่าเชื่อครับ
เก่งนะ
และเดี๋ยวนะคำถามต่อมาคือว่าทำเองคือสิ่งที่ทำในบ้านหรือใครทำเองนี่คือยังไงครับ <laughs> ช่วยแปลหน่อยได้ไหม
ทำรกก็ทำเองเลย
ทำเองทำเองทำทุกอย่างเอง
เออ จัดการเองเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะตอนแรกอ่ะผมทำให้ทุกอย่าง
จัดการเอง ครับผม
ว่าจะลบขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะพอหลังๆถ้าทำลงอีกอะทำเองเลยนะ
อ๋อ วันที่คุยกันไว้เมื่อกี้คือคนนี้ไม่ค่อยทำนะเราเลยต้องทำเอง
เออ ค่อนข้างดุนิดหนึ่ง
ทำทุกอย่างเองทำความสะอาดถูบ้านเอง
ใช่ครับทำเองทำเอง
อย่างนี้นะผมว่าใช่เลยเหมาะกับเครื่อง Dreame H12 Dual มากเลยนะฮะครับตัวนี้นะครับสุดยอดเลย
อ่า
เพราะว่า
โอเค
สามารถที่จะใช้ทำเองนะฮะเข้าถึงทุกซอกทุกมุมของบ้านของเราครับ
ครับ
แถมแบตอึดถึง60 นาทีครับ สนุกกับการทำงานบ้านได้เลยนะฮะคำของคุณมิกซ์ก็คือ โอเคใช่ไหม
มาซ้ำ
อันนี้ซ้ำแล้วนะอันนี้ซ้ำแล้วนะอันนี้ซ้ำแล้วนะ
อ๋อ โอเค เอาเลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผิดไปอันนี้ซ้ำได้ซ้ำจริงซ้ำจริงซ้ำจริงต้องเป็นอันนี้ครับต้องเป็นอัน
โอเค
เสือให้ครับ
เหมาะกับผมนะเนี่ย
อันนี้ ยากมาก เอิร์ธได้แต่คำยากๆอันนี้นะครับเปิดให้ดูก่อนเลย คำนี้ครับ คำนี้เลย ยังไงครับ
ขออีกรอบ
สองคำเหมือนเดิมสองคำเหมือนเดิม
ขออีกรอบได้ไหมครับ
และเขียนไวด้วยนะเขียนไว
อ๋อขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับลองดูครับคุณเอิร์ธครับ
ใบหรือเปล่าวะ
ใบได้ไหมใบได้ไหม
ใบหรือเปล่า
ฉันชอบท
ทำอาหาร
ทำอาหารไม่ใช่
ทำกับข้าว
อยู่เฉย
เป็นการทำที่ไม่ได้ทำอะไร
แค่เราอยู่เฉย
ๆไม่ใช่
คือคำของเขาคืออยู่เฉย
อยู่เฉย
หมายถึงว่า คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
อยู่นิ่ง
ๆอยู่นิ่งนิ่งๆนะก็มีนิ่งๆอยู่ใช่แต่อะไรนิ่งๆอะไรนิ่งๆอะไรนิ่งดี
ๆนอนนิ่ง
นอนนิ่งๆถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับผม
ๆตอนแรก
สุดยอด
ไม่เป็นไรนอนนิ่งๆได้เพราะว่ามิกเขาชอบอะไรที่มันง่ายดาย
นี่
ต้องนี่เลยต้องนี่เลย Dreame L20 Ultra
อ่า
ใช่
นอนนิ่งๆเหมาะกับคุณมากใช่ไหมครับ
เหมาะกับผมสุด
ครับ
robot ตัวนี้นะฮะ
ๆเหมาะมากเขาสามารถทำได้ทุกอย่างจริง
คุณอยู่เฉยๆก็คือเข้าโปรแกรมแล้วก็สามารถที่จะออกไปถูบ้านเข้าทุกมุมของบ้านคุณได้แบบว่าง่ายดายเลย ถูกต้องไหมครับ
ส่วนพี่เอิร์ธเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนเนียบๆชอบทำทุกอย่างดูแลตัวเองดี นี่แหม ตั้งแต่แล้ว หัวยันข้างล่างคือเขาดูแลเนียบมากเลย
ดูแลดีมาก
เป็นคุณชายสายเนียบ
นี่ก็ต้องทำเอง
เหมาะกับ Dreame S12 Dual ครับผม
สุดยอดครับ
เอง
ขอเสียงปรบมือให้คุณมิกซ์และคุณเอิร์ธนะครับขอบคุณในการพูดคุยบนเวทีตรงนี้ครับสนุกมากเลย